เชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
นี่ วันนี้พ่อกับแม่ช่วยกันทำขนมใหม่ของร้านเราไว้ให้หนูชิมด้วยนะ นี่จ้ะ ขนมปังธัญพืชสำหรับคนรักษาสุขภาพ
อ๋อขอบคุณค่ะหนูน่าทานจังเลยงั้นหนูขอทานเลยนะคะ
จ้ะ อ่ะน้ำจ้ะ
อืมขอบคุณค่ะ
อืม
อืม อืม พ่อคะวันเนี้ยหนูอะไปเล่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้ขวัญมาฟังด้วยอะค่ะ ดูขวัญเขาสนใจมากเลยนะคะพ่อ
ดีจ้ะ ถ้าทุกคนรู้จักอยู่อย่างพอเพียงนะ มีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สังคมเราเนี่ยจะน่าอยู่ แล้วก็มีความสุขมากเลยรู้ไหม
อืม ความสามัคคีเนี่ยเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงได้ด้วยเหรอคะ
อ้าวใช่สิลูก อ่ะ อย่างที่หมู่บ้านหนองกลางดงที่ประจวบนะ แต่ก่อนเนี่ยเขาก็ต่างคนต่างอยู่นี่แหละ และภายในหมู่บ้านนี่ก็ประสบปัญหามากมาย ทั้งปัญหายาเสพติดปัญหาหนี้สินลักเล็กขโมยน้อย ทีนี้พอผู้ใหญ่โชคเขาได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ เขาก็เริ่มมีการรวมกลุ่มกันเพื่อร่วมกันแก้ปัญหา
เราก็มาทำแผนชุมชนกันโดยการเก็บข้อมูลของคนทั้งชุมชนมาดูมาวิเคราะห์สาเหตุของความยากจนสาเหตุของหนี้สินก็ใช้ข้อมูลตัวเลขมาเป็นกิจกรรมอย่างเช่น เรื่องของร้านค้าชุมชนเรื่องของปั๊มน้ำมันชุมชนเรื่องของโรงงานแปรรูปผลผลิต กิจกรรมเหล่านี้จะสามารถลดบทหนี้ของคนในชุมชนได้ ผมมองว่าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือเรื่องของการรักษาสมดุลชีวิตของคนทั้งชุมชนตั้งแต่ระดับปัจเจกแล้วก็พัฒนามาสู่ระบบสังคมด้วย
เห็นไหมล่ะ ว่าความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันเนี่ย มันก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ดีขึ้น เพราะทุกคนน่ะอยู่กันอย่างพอเพียง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอะไรก็แบ่งปันกัน
อืม อย่างนี้นี่เอง อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยหนูขอขนมเพิ่มหน่อยนะคะจะเอาไปฝากขวัญกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ ก็เริ่มแบ่งปันไงคะพ่อ
<laughs> ได้จ้ะ แต่ว่าตอนนี้จะแบ่งปันให้พ่อบ้างหรือเปล่า
เชิญเลยค่ะพ่อ